สวัสดีครับปลา Channel ครับพี่น้องครับ มาแนะนำยาสมุนไพรครับพี่น้องครับนี่ ยาสมุนไพร กินแล้วแก้ยังครับนี่
แก้ปวดหลังปวดเอวแก้คุยแข็งอีกต่างหาก
แก้ปวดหลังปวดเอวเนาะครับพี่น้อง
<laughs> คุยแข็งดีขนาด
บำรุงกำลังครับพี่น้องครับนี่เพิ่มสมรรถนะทางเพศชายครับ มีอย่างไรครับเดี๋ยวให้คุณพ่อหมอแนะนำเลยครับนี่
อันนี้เขาเอิ้นพญาช้างดำ
พญาช้างดำ
พญาช้างดำ
นี่ครับพญาช้างดำ เอาแก่นมันเนาะอันบ่ครับ
ครับแก่นมัน
ครับเอาใส่แก่นมัน
เขาโฆษณาในวิทยุก็ว่าเปียก เปียกอัน
เปียก
พญาช้างดำท่าน
เปียกพญาช้างดำเฮาเอาแก่นเลยเนาะ
ผมเอาแก่นมัน
ครับผมนี่ พญาช้างดำ
อันนี้ อันกำลังเสือโคร่ง
กำลังเสือโคร่งเนาะ
นี่กำลังเสือโคร่ง
กำลังเสือโคร่งครับนี่
นี่กำลัง
มันเป็นไม้เถาหรือว่าไม้ต้นครับ
เป็นไม้เคีย
ไม้เคียเนาะครับเนาะ ไม้เถาเนาะนี่เนาะ
กึ่งกึ่งเคียเราไปแต่เป็นพุ่ม
กึ่งกึ่งเถากึ่งกึ่งต้นบ่
ครับ กึ่งกึ่งเคีย
ครับ อันนี้กำลังเสือโคร่งมันติ
ครับ
โอ้ อันนี้ครับ อันนี้
ปีกปีแดง
ปีกปีแดงครับ
ปีกปีแดง
ปีกปีแดงนี่ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่เด้พี่น้อง มีโอกาสไปไล่เบิ่งเด้อครับ ปีกปีแดงสมุนไพรนี่
อันนี้
สีส้มเฮานี่ เอาอันนี้สีส้มเฮา อันนี้สีส้มนี่คือหยังครับ
อันนี้สีส้ม
ครับ
อันนี้อันฝาง
ฝางครับ
ครับ
โอ้ ฝางแดงฝางหยังนี่บ่ครับ
ครับ ฝางแดง
โอ้ ที่เฮ็ดให้สีแบบสีสวยงามเนาะครับเนาะ ครับ เวลาต้มออกน้ำสีออกสี เอาต่อไปครับ
อันนี้อันสาคัน
สะคาน
สะคาน
สะคานหรือว่าจะคานเนาะพี่น้องเนาะครับผม
สะคาน สะคานเนี่ย
จะคานนี่ครับ เห็นบ่ สังเกตว่านี่เป็น มันสิเป็นแบบไม้ที่เป็นนี่ เขาเอาไปเฮ็ด
เคีย
อาหารได้เลยครับไม้สะคาน
มันเป็นเคีย
ครับ เป็นเคียเป็นเถาครับนี่ครับ
ครับ เป็นเถา
สะคานครับ
คือเคียผู
ครับผม
เคียผู
ต่อไปครับ อันนี้ยังครับ
อันนี้หมากกระทืบโฮง
หมากกระทืบโลงเนาะครับเนาะ
ครับ หมากกระทืบโลง
นี่ครับ หมากกระทืบโลงครับ เป็นไม้เถากันเนาะตาเนาะ
ครับ เป็นเคีย เป็นเคียกัน
เป็นเถาเป็นเคียกันครับพี่น้องครับ หมากกระทืบโลงครับ ยังอีกครับ หมดไป
อันนี้ อัน
อันนี้ว่าชัดเดี๋ยว ว่าชัด อันนี้ อันนี้ ชัดแล้ว
เห็นบ่
อันนี้ยังครับ
อันนมสาว
นมสาว
ครับ นมสาว
ครับ
นมสาว
นมสาว
ครับ
หมดไป
อันนี้ อันกำแพงเจ็ดชั้น
กำแพงเจ็ดชั้น
นี่อันนี้เป็นสั้น อันนี้เป็นสั้น เป็นสั้น สั้นไปเนี่ย ผมพา
โอ้ กำแพงเจ็ดชั้นครับพี่น้อง
ครับ กำแพงเจ็ดชั้น
มันมีอีกชื่อหนึ่งบ่แถวบ้านเฮาครับ
มี
นี่ตั้งเกิดว่าเป็นสั้นๆ เป็นป่องๆ
อันเขาเอิ้นกกตะไคร้
โอ้ ตะไคร้ เออ ตะไคร้เนาะครับเนาะ เออ ตะไคร้ กำแพงเจ็ดชั้น
นี่มันเป็นจังซี่
ครับ นี่
นี่เป็นจังซี่
นี่ครับ เป็นไม้พุ่มเหมือนกัน
ครับ บ่ เป็นต้น
เป็นต้นเลย
เป็นต้นเลย
โอ้ ครับ เห็นอยู่ อยู่อันนั้นก็มี อยู่ข้างกันก็มี อันนี้เฮาเอาไปนี่ อีหยังนี่
อันนี้มันออกมาย้ำกันกับอันนี่นะ อันนมสาว
นมสาว
ครับ มันเป็นนมสาว เอา อัน อันนี้ก็แม่นอันนั้นเนี่ย อัน อย่างก็ละอัน คาต้น
คาต้น
เนี่ยคาต้น
คาต้นหรือว่า
ต้นนอน
อีกภาษาหนึ่งเขาว่าอย่างภาษาไทยคาต้น
จันหอม
จันหอม
ครับจันหอม จันหอม
คาต้นจันหอม
ครับจันหอม
ภาษาอีสานบ้านเฮาครับ สมุนไพร
อันนี้เดียวกันหมด
บำรุงกำลังบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อย
บ่ครบดอกคันมันครบ
บำรุงกำลังท่านชายครับ
20 กว่า
อันนี้เด้อันนี้เฮาเอาไป
อันนี้อัน กกทอน
ไม้ทอน
ครับไม้ทอน เนี่ยอันเดียวกัน
นี่
ครับนี่
ไม้ทอนครับพี่น้องครับ
เอามาเข้ากันกับอันพญาช้างดำ
พญาช้างดำ
กับมันสิเป็นยาคึก
ยาคึกเนาะครับเนาะบำรุงกำลังเนาะ
ครับ
อันนี้ยังนี่
เอาแล้วเด้
อันนี้เอาแล้วเนาะ
เออนี่เอาแล้วนี่อันพญาช้างดำ
พญาช้างดำ
นี่ละเปียกมันดำ
มีต้นมันบ่อยู่แถวเนี่ย
แต่กี้มีอยู่ผมยังพาหัวหน้าไปเบิ่ง
ต่อมันนั่นบ่
ต่อมันนี่
อ๋อเดี๋ยวขันมีโอกาสเดี๋ยวสิไปหาไทยให้พี่น้องเบิ่งครับพญาช้างดำ ครับ เมื่อไป
บัดตัวมันบ่ครบดอกนี่คันครบมันหลายกว่านี้
มาในครบสูตรมาเนี่ยแต่ว่านี่ก็โอเคใส่ได้กัน
ใส่ได้
ครับ
แต่ว่าผมเอาที่ผมพาเฮ็ดไปขายกับเจ้าผมก็เลยเก็บไม้ซื้อเนี่ยซุ้มเศษปะเนี่ย
เดี๋ยวเขาสิมาเปลี่ยน
ในนี่มันค่อยครบเบิดสู่ยางเลยนี่
เดี๋ยวอันนี้ต้มไปแล้วมันจืดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนเอาตัวนี้ใส่ครับนี่ นี่หม้อเขาต้มแล้วเดี๋ยวสิต้มไม่เปลี่ยนน้ำกาแฟต้มกาแฟครับพี่น้องครับ เอาออกก่อนพี่น้อง
เจ้ามาตั้ง20 ชุดเนี่ยผม
นี่ครับเดี๋ยวใส่สมุนไพรอยู่นี่ประมาณ20กว่าชนิดครับพี่น้อง ใส่แล้วก็ใส่น้ำให้มันเต็มๆเดี๋ยวก็สิส้มต้มกินครับพี่น้องครับ สูตรยาบำรุงกำลังทันใช่ครับ กินหลายดีบ่ครับนี่
บ่มีเป็นหยัง
กินหลายบ่กับบ่
กินกับบ่มีแพ้
กินกับพอดีเนาะครับเนาะ
ครับบ่เป็นหยัง
บำรุงกำลังดีครับพี่น้องครับ
ทั้งได้กำลังดี
ครับแต่ว่าการใช้สมุนไพรทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใส่ความระมัดระวังในการใส่ดินนึงครับพี่น้องครับ ผสมยามันถือกเนาะตาเนาะ
ครับคันผสมบ่ถือก็ไว้
ขันผสมบ่ถือกแล้วว่าบ่ฮู้จักว่าตัวใดเป็นตัวใดก็เอามาใส่กันมั่วซั่วนี่ก็เฮ็ดให้ กินแล้วก็อันตราย
ตาบอดผู้นี้
อันตรายเนาะพี่น้องเนาะตาบอดตายังเพิ่นนะเพิ่นว่าครับ ใส่ความระมัดระวังนิดนึงครับในการใส่สมุนไพรครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พญาช้างดำ กอกซาตะโกนะบ้าน
นี่ครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเขามาเปิดเบิ่งกันว่า น้ำยาออกไป อู้เดือดบุกบุกบุกเลยพี่น้อง ว่าน่าสิได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องออกไป อู้เบิ่งสีเนี่ยครับ เป็นไงสีงามบ่ พุ่น พุ่น ออกดีอยู่พี่น้อง เอา ดินต่อครับ นี่ มาครับพี่น้องกินยาสมุนไพรเหมือนกันครับผม ต้มต่อจังหน่อยก่อน เด้อกินสมุนไพรกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาซิมกันครับว่าเป็นรสชาติแบบใด โอ้ ออกหวานๆครับพี่น้องครับ หวานๆหอมๆครับหวานย้อนหยังเกาะ
นางสาว นมสาว
หวานย้อนอันนมสาว นมสาวครับเพิ่นว่า
กับกำแพงเจ็ดชั้นนี่นะ
นมสาวกำแพงเจ็ดชั้นครับ มันเฮ็ดให้มีความหวานๆนิดนึงครับ หวานๆนะครับ นี่ หอมครับ หวานแล้วก็หอมสมุนไพรครับพี่น้องครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ